ไปเล่นห้องไฮไลท์ผู้สาว แต่สาวไม่รู้จักว้าย
ไก่น้อยมานะนั่นคนไหนไก่น้อย ไก่น้อยมานะนั่นใครคือไก่น้อยวะเชดเอาเรื่องว่ะ น่ากลัว น่ากลัวว่ะไหนผมจะไปดูสายไฮไลท์ประเทศลาวบ้างหน่อยชื่ออะไรนะไก่น้อยนะ ไอเบลมันไม่มีเนี่ยไม่รู้จักไก่น้อยอ๋อเหรอเบลขอโทษเบลใน TikTok เหรอเบลไม่ได้เล่น TikTok อ่ะ
ดูหนึ่งไอ้
ทุ่งหญ้าอยู่แก่นี้พี่น่ะ
เหี้ยเนาะ ไปไป
นอนอยู่วันหา
นี่ไงเม็ดเดียว
ระหว่างกลางพวกเจ้าเลยนี่
ห้าวไงมึงอ่ะ
พี่หล่อเทพไก่นูไก่น้อยนี่เก็บไปหัวหนึ่งแล้วนะคนดู เชี่ยใครจะเอากับพี่เขาได้พี่จูขอโชว์อีกหัวหนึ่งได้ไหมเบลอยากเห็นอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเร็วเร็วเป๊ะเป๊ะ เป๊ะเป๊ะเป๊ะตายคือตายเลยบ่
มาดิ
ไปนะสองบอกเร็ว
ใต้วอลกับหลังหันด้วยไงเล่นเป็นครับน้อง <laughs> อันนี้เสียฉุดชีวิตแล้วนะถ้าตายนี่ร้องไห้จริงด้วย อย่าตายนะเว้ย เว้ย ขอคุณพี่เอาสุดไงเริ่มจ่ายยิงแล้วใช่เหรอ บอกแล้วไม่ผิดหวังโอ้โห โคตรจะตึง เชื่อแล้วครับโหตึงมากครับเอาซะผมแบบ <laughs> หงายเงิบไปครับเห็นแบบ
เฮ้ยเล่นเล่นเล่นเป็นเกียรติกันหน่อยเลยเล่นไปทำสร้างภาพมันเป็นเกียรติกันหน่อยเอาอัน ตันหัวโป๊ะ
สั่งถึกโถมคนเก่า
แล้วเจาะมาอย่างนี้ยังไงยังไงครับน้องมาดิ คนสวย ไอ้เชี่ยสามหัวมันตึงเกินไปละโอ้โหพระเจ้าเกินไปละน้อง
แดงกระตุกเกินไปอะไร
ไอ้กระตุกตายเชียวไอ้กระตุก เดี๋ยววะ อยากตัวอะไรวะ
นี่ไง
โอ้แล้วคุณโซโล่เอากับคุณไก่น้อยป่ะนี่ ดูว่าใช่แน่นอนเลยกว่าแล้ว พี่คนนี้แบบว่าสีหัวชิวๆเลยครับคุณดูครับหัวที่ห้ากำลังจะมาเรื่อยๆนี่ไงเรียบร้อยห้าหัวมันเกินไปละคุณเทพเจ้าไก่น้อยเอ้ยเทพไก่น้อยธรรมดาไม่มีเจ้า โอ้ยไม่เคยผิดหวังครับคนนี้ กูว่าต้อง11หัวแน่นอนเลยดูทรงแล้วเนี่ย โอ้ยแดง โอ้ย ป้าดชัวร์เอาสุดแล้ว ICU ว่าไงครับโอ้โหคุณไก่น้อยเก็บไป6หัวแล้วนะครับล่าสุดน้องๆหนูๆทุกท่าน
กูได้ไง อ้าวโอ้ไก่มาได้
โคตรสุดเทพเจ้าไก่น้อยกูก็ล่าแต้มต่อครับตอนนี้ มีหน้าที่ล่าแต้มอย่างเดียวนี่ไงเฮ้ยเรียบร้อยคนดู7หัว เป็นไปได้ไงครับเนี่ยคุณไก่น้อยเชี่ย7แล้วเอากับใครครับคุณไก่น้อยว่าไงเก็บไป8แล้วนะครับล่าสุดไม่ได้ดูภายในวิเดียวเก็บไป8แล้วนะครับตอนนี้อยู่ของฝั่ง IC เหลือ2คนสุดท้ายแล้วระหว่างเทพเจ้าไก่น้อยกับ ICU ใครจะยอมเสียซิงให้กัน เอาเลยพี่เอายิง โคตรสุดไอ้เชี่ยสุดจัด